เสียงผ่านอุปกรณ์ผ่านเสียงขอผ่านขันขอทาน ตอนนี้ไม่แล้วครับ จะต่างกันไหมทีเนี่ยก็เปรียบเทียบ compare สิครับสังเกตเปรียบเทียบก็พูดแต่ตอนต้นรายการแล้ว ใช่ไหมครับ แล้วปัญญามันจะเกิดมันเองครับอ้าวพร้อมปกติธรรมดา3 2อยากจะได้เสียงที่ไม่มีเสียงอื่นเข้ามาแทรก ใครเนาะจะสนับสนุนนะครับ มีห้องบันทึกเสียง นะ แล้วก็ใช้เสียงอย่าง มีประสิทธิภาพสูงๆโอ้โหรับรองได้เลยครับเสียงจากปากลุงนี่นะครับ มันจะช่วยคนในทั้งโลกใบนี้ทีเดียวเลยครับ มีหรือเปล่าไม่รู้เศรษฐีมหาเศรษฐีครับ ถ้ามีก็ <coughs> นะถ้ามีก็จุดๆๆกันแล้วกันนะอีกครั้งหนึ่งครับผม